สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อเจ้าสาวหนีงานแต่ง จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ งานแต่งฉันเป็นวันแรก โอ้ยงานแต่งฉันยังจะไปสายอีกแล้วล่ะเนี่ย ไม่ได้ไปสายสิพิธีกรเพิ่งบอกให้ไปตอนนี้ แต่ฉันไม่อยากแต่งงานกับชายคนนี้เลยอะทำไงดีล่ะทีเนี้ย เฮ้ย ซิ่ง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  เจ้าสาวของเราก็ได้มาพิธีเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮ้ย ฉันต้องแต่งงานกับชายคนนี้จริงๆด้วยนะคะ จริงๆเลยเหรอเนี่ย ขอเชิญเจ้าสาวเข้าพิธีค่ะ เฮ้ย เจ้าสาวโคตรสวยอะสวยจริง เจ้าสาวโคตรได้ดูดิ ตึงจัดเลย เจ้าสาวของฉันช่างงดงามเหลือเกิน แถมใส่แว่นตึงๆอีกด้วย ดูสิ เจ้าสาวก็สวยไอ้เจ้าสาวก็สวย เจ้าบ่าว นั่นแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูถูกคนที่หน้าตาว่า เขาอาจจะรักกันแบบ ด้วยใจก็ได้เว้ย หน้าตาเขาอาจจะไม่มอง ต้องหาคนหล่อๆอย่างฉันนี่มา หล่ออย่างนายก็ไม่เคยเห็นมีแฟนกับเขาสักทีเลยนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นิสัยคนเราอะ
เปล่าแค่พูดเฉยๆเอง เชิญเจ้าสาวค่ะ ฉันจะต้องแต่งงานกับชายคนนี้จริงๆใช่ไหมเนี่ย หน้าตาเขาขี้เหร่เกินต้าน แต่เขาไม่เหมาะกับฉัน เชิญเจ้าสาวขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ฉันขอโทษนะ อะไรอะคุณ เฮ้ยคุณ จะไปไหน คุณคะเจ้าสาวจะไปไหนเหรอคะ เฮ้ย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 เจ้าสาวจะไปไหนอะนั่นดิ เจ้าสาวจะไปไหนวะแก เฮ้ย เฮ้ย เจ้าสาวจะไปไหนคะ ต้องมาแต่งกับชายคนนี้ก่อนนะคะ เจ้าสาวถอยไปอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันจะกลับบ้าน นี่แกจะไปไหนอะ ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ ฉันไม่อยากแต่งงานกับชายคนนั้นอะแม่บังคับให้ฉันแต่งงานกับผู้ชายคนนั้น ฉันไม่ชอบเขา แต่เขารวยนะแก รวยแล้วไงอะ ช่วยด้วยค่ะเจ้าสาวเดี๋ยวออกจากงานแต่งค่ะช่วยด้วยค่ะ ฉันบอกแล้ว ฉันบอกแม่กี่ครั้งแล้วว่าฉันไม่ชอบผู้ชายคนนั้น แม่ไม่รู้หรอกว่าเขาเคยทำอะไรกับหนูไว้บ้าง ยังจะบังคับให้ฉันแต่งงานอีกอะเฮ้ยขับต่อไม่สนเราจะชนหรืออะไรอะ ก็ถือว่าฉันขับรถแข่งก็แล้วกันน่ะโอ๊ย ขับแข่งเวอร์ โถ่เอ้ย อะไรวะเนี่ย เจ้าสาวหนีไปแล้วทำไมพวกแกถึงไม่วิ่งตามล่ะ ฉันรู้นะว่านายทำอะไรกับน้องสาวฉันไว้บ้าง อย่าพูด แม่บอกให้เงียบ จะเอางี้ใช่ไหม ถ้าไม่เห็นเจ้าสาวในคืนนี้ พวกแก ไม่มีที่ซุกหัวนอนแน่ ไป ออกไปตามหาสิ ถ้าเกิดไม่เห็นเจ้าสาวนะพวกแกได้ตายแน่ รวมถึงเธอด้วยบาทหลวงอ้าว ฉันก็ด้วยเหรอ ใช่สิ แกก็ด้วย ผิดอีก อุ้ย ตกกับบาทหลวงปะนี่ โอ้ตายแล้วล้ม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 ฉันต้องไปสะพานแดง ทำไมพ่อกับแม่ถึงต้องบังคับฉันแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ด้วย ทั้งๆก็รู้ว่านิสัยของเขาเป็นยังไง ไปทางไหนวะ อ๋อจำได้ละ อุ๊ยติด หนีงานแต่งแบบนี้ก็ไม่ผิด หรอกมั้งนะ เฮ้ย ว่าโดนบังคับให้แต่งมาไม่ใช่หรอ เฮ้ย ในที่สุดก็ถึงสะพานแดงสักที เฮ้ย คิดฮอด เฮ้ย ถ้าทุกคนตามหาฉัน ทุกคนจะไม่เจอฉันอีกตลอดไป จะไม่เจออีกเลย ตายไปก็ดี ตายไปก็ดี จะได้ไม่ต้องมีคนมาบังคับเราให้แต่งงานกับผู้ชายคนนู้นคนนี้ ทั้งๆที่มันเป็นสิทธิ์เลือกของฉัน ลาก่อย พ่อแม่ สุดที่เลิฟของลูก เอ้า ไม่เดินนะ ปิ้วไปแล้วนะ ต่อไปนี้ จะไม่ต้องมีคน มาบังคับฉันอีกต่อไป เจอกันใหม่ชาติหน้า หรืออาจจะไม่ได้เจอกันเลย บ๊ายบาย เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดlike กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บมั่ว บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย